อยู่ไฟหลังคลอดจำเป็นไหม และถ้าคุณแม่จะอยู่ไฟหลังคลอดจะต้องรอให้คลอดลูกมาแล้วกี่วันคะเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ การอยู่ไฟหลังคลอดเป็นภูมิปัญญาไทยที่นำเอาความร้อนและสมุนไพรมาใช้ในการดูแลคุณแม่หลังคลอดฟื้นฟูส่งเสริมเพิ่มการไหลเวียนเลือดขับของเสียขับน้ำเข้าปากให้มดลูกแห้งและเข้าหูเร็วบำรุงแล้วก็กระตุ้นการไหลของน้ำนมแม่ถ้าคุณแม่หลังคลอดนะคะ ไม่ได้อยู่ไฟค่ะจะทำให้คุณแม่หนาวในหนาวง่ายข้อมูลนี้จริงไหมคะแม่ศาสตร์ทางแพทย์แผนไทยนะคะ ก็เชื่อว่าการที่คุณแม่คลอดลูกก็จะมีการสูญเสียเลือด การสูญเสียเลือดก็คือเหมือนการสูญเสียความร้อน ซึ่งความร้อนก็คือธาตุไฟในร่างกายของคุณแม่นั่นเอง ซึ่งธาตุไฟเองนะคะ ก็จะช่วยให้ความอบอุ่นกับร่างกาย แล้วก็กระตุ้นกระบวนการของการเผาผลาญของร่างกาย และคุณแม่หลังคลอดก็มีการคลอดลูกเนาะ ก็มีการสูญเสียเลือดก็เหมือนการสูญเสียธาตุไฟค่ะ ก็จะทำให้กระบวนการการเผาผลาญในร่างกายของคุณแม่ไม่สมดุลได้ การอยู่ไฟก็เหมือนการปรับสมดุลของร่างกายคุณแม่นะคะ แล้วก็ให้คุณแม่ค่ะกลับมาแข็งแรงดังเดิม การอยู่ไฟของคุณแม่หลังคลอดจำเป็นไหมก็แล้วแต่เลย ถ้าคุณแม่นะคะ สามารถที่จะอยู่ไฟได้ก็อยู่ไฟนะคะ ส่วนคุณแม่คนไหนนะคะ ไม่สามารถที่จะอยู่ไฟได้ก็ไม่ซีเรียสค่ะคุณแม่นะคะ ประสงค์ที่จะอยู่ไฟหลังคลอดนะคะ คุณแม่จะเริ่มอยู่ไฟหลังจากที่คลอดลูกมาแล้วกี่วัน คลอดลูกเองผ่านทางช่องคลอดนะคะ คุณแม่จะเริ่มอยู่ไฟได้หลังจากที่แม่คลอดลูกมาแล้ว เจ็ด วันค่ะ ส่วนในกรณีที่คุณแม่นะคะผ่าคลอดหรือว่าทำหมันนะคะอยู่ไฟได้หลังจากที่แม่คลอดลูกมาแล้วประมาณ หนึ่ง เดือนไม่เกิน หนึ่ง เดือนครึ่งค่ะ รอให้ไหมละลายก่อนเชื่อมติดกันดีก่อนถึงจะสามารถอยู่ไฟได้ หากอยู่ไฟเร็วกว่านี้นะคะ การอยู่ไฟจะต้องใช้ความร้อนเนาะอาจจะทำให้ไหมที่เย็บแผลของคุณแม่ค่ะละลายได้ แผลของคุณแม่อาจจะแยกได้ ทั่วไปแล้วระยะเวลาที่จะใช้ในการอยู่ไฟนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน การอยู่ไฟนี้คุณแม่สามารถที่จะซื้อชุดอยู่ไฟหลังคลอดทำการอยู่ไฟหลังคลอดนะคะ ที่บ้านเองก็ได้หรือว่าคุณแม่ค่ะไปติดต่อสถานพยาบาลนะคะ ที่มีบริการในเรื่องของการอยู่ไฟหลังคลอดในคุณแม่หลังคลอดได้ค่ะ